ครับก็สวัสดีนะครับก็ดึกแล้วนะครับเนาะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มครึ่งกว่าๆนะครับเนาะ ตอนนี้ใครขับรถอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ คนก็ได้ทานข้าวหมดแล้วนะครับนะนี่ครับนะโอเคนะครับเนาะ วันนี้ก็วันอังคารที่ยี่สิบห้านะครับนะ วันนี้ก็ ผมก็หยุดครึ่งวันพักร้อนนะครับนะ เอาของเก่าไปขายครับนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องแอปโทรศัพท์นิดหน่อยครับไปกดเบิ้ลครับมันก็เลย ล็อกนะครับต้องไปธนาคารไปเคลียร์ไปทำบัตร เอ ที เอ็ม อะไรประมาณนี้นะครับนะนี่ครับนะมันก็ดีนะครับนะป้องกันมิจฉาชีพได้นะครับนะนี่ครับ นะสำหรับคนบางคนอาจจะงุนหงิดนิดหน่อยครับนะ นี่ครับ ข่าวข่าวกีฬากีฬากีฬาวันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ก็มีไม่มากเท่าที่ควรก็มีพอมาเล่าให้ฟังนะครับนะสำหรับ เอฟ ซี นะครับนะที่ชอบฟังข่าวกีฬากีฬาแล้วก็ข่าวทั่วไปเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองเราครับนะทั้งในทั้งเทศนะครับนะนี่ครับก็มาเข้าข่าวเลยนะครับ ก็ไปโปรแกรมอุ่นเครื่องที่เมื่อวานนะครับเนาะก็ลิเวอร์พูลครับตามติดเสมอครับ สี่สี่ ครับกับ เอา เอาเทเฟิร์สนะครับของลีกเยอรมันครับลีกทูเขาเนี่ยครับนะนี่ครับ ส่วน ลิเวอร์พูลก็กลับมาชนะมิลานครับ สามสอง ครับนะโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะครับนะ เดี๋ยววันที่เจ็ดนี่จะเจอกับแมนยูนะครับนะนี่ครับโอ้โหนี่ครับโปรแกรมของแมนยูก็อยู่ข้างหลังผมนี่เลยครับสำหรับแฟนแมนยูครับเนาะ ลองจดไปดูนะครับนะหรือว่าเข้าไปในเฟซนี่ก็ได้นะครับนะใน ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องของแมนยูนะครับนะ ส่วนตลาดซื้อคงซื้อขายของแมนยูตอนนี้ก็มีนะครับเนาะ รถมัดฮอยลุนครับกองหน้าของอาตาลันตาทีมชาติเดนมาร์กครับอายุสิบเก้าปีนะครับเนาะตอนนี้เห็นข่าวโรมาโน่รายงานบอกว่าตอนนี้ ก็ไปในทางบวกแล้วครับก็น่าจะใกล้จบ แมนยูก็น่าจะใกล้ยื่นซื้อแล้วครับเนาะ ตกลงค่าตัวนะแบบเอาให้มัน สมกับราคาค่าตัวคือไม่เวอร์เกินนะครับนะนี่ครับนะแล้วก็โซฟานฮาริบักอีกคนครับ ทีมชาติ โมร็อกโกครับของฟิออเรนติน่านะครับนะ ก็น่าแต่แต่แมนยูอยากได้กองหน้าครับก็ต้องรู้อาจจะได้ทั้งสองคนก็ได้นะครับนะเพราะว่าอาราบักในค่าตัวก็ประมาณไม่เกินสามสิบล้านปอนด์นะครับนะ สิบไม่เกินสามสิบล้านยูโรนี่แหละก็น่าจะโอเคอยู่นะครับนะนี่ครับนะ นี่ครับสองดีลสุดท้ายสำหรับแมนยูของซีซั่นนี้นะครับนะ ส่วน เอ่อของแมนยูที่ย้ายไปอยู่ฟอเรสก็ ยังก้าก็ไปเปิดตัวกับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่ครับ เนาะ เตเลสก็ไปอยู่ลีก ซาอุนะครับเนาะ อานาเซอร์แล้วประมาณนี้แหละนะครับเนาะ ทีมเดียวกับโรนัลโดนั่นแหละครับเนาะนี่ครับ ส่วนที่ว่ามีข่าวสายฮือฮาของ ลีกซาอุยื่นซื้อเอ็มบัปเป้ประมาณสามร้อยล้านยูโรนั่นคือเป็นแค่ข่าวโคมลอยนะครับเนาะสร้างกระแสเฉยๆนะครับโอ้ใครจะไปซื้อปานาครับแพงเวอร์เกินนะครับเนาะมันไม่ใช่นักเตะแล้วครับมันเทวดาแล้วนะครับเนาะนี่ครับเนาะโอ้โหได้ค่าเหนื่อยชั่วโมงละล้านอะไรมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ ต้องดูครับสุดท้ายเอ็มบัปเป้จะจะอยู่ ปารีสหรือว่าจะย้ายไปที่ไหนก็ต้องรู้นะครับเนาะนี่ครับเนาะ แล้วก็จะเป็นกระแสก็ตอนนี้ก็เป็นวอลเลย์บอลครับ ของผู้ชายครับของไทยครับที่ไปแข่งกับอินโดและแพ้อินโดครับเนาะ นี่ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ การกระทำของแฟนบอลแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเออของอินโดนีเซียนี่ต่างชาติเขาก็ไม่ค่อยพอใจพฤติกรรมกองเชียร์นะครับเนาะทั้งโห่ทั้งอะไรประมาณนี้แหละคือมันเป็นพฤติกรรมที่โทยนะครับเนาะนี่ครับเนาะมาแข่งในไทยคือไม่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับเนาะนี่ครับมันก็ว่าไม่ให้เกียรตินักนักกีฬาทีมเยือนประมาณนี้ครับโอ้โห ขายขี้หน้าซะเหลือเกินนะเพราะว่าต่อไปอินโดนีเซียนี่อาจจะไม่ได้จัดเป็นเจ้าภาพนะครับเนาะ พฤติกรรมอันนี้มันมันแย่นะครับเนาะนี่ครับเนาะทำให้ทีมทีมชาติไทยเนี่ยเวลาเสิร์ฟเนี่ยก็มีเสียงโฮงเสียงโฮนะครับ คนดู กีฬาทุกชนิดก็น่าจะเคยเห็นนะครับเนาะมันเป็นพฤติกรรมที่ว่าไม่น่าลอกเลียนแบบนะครับเนาะเยาวชนก็ดูไว้นะครับเนาะนี่ครับเนาะเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยเขาอุตส่าห์มาเล่นบ้านเราไม่ต้องไปโห่ไปอะไรนี่ครับเนาะตบมือให้อาจารย์ทั้งสองทีมจะดีกว่านะครับเนาะนี่ครับเนาะที่เป็นกระแสดรามงดราม่าช่วงนี้ครับเนาะสุดท้ายก็แพ้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ นี่ครับกีฬามันก็มีแพ้มีชนะนะครับเนาะนี่ครับ ส่วนข่าวกีฬาอื่นก็ตอนนี้นึกแป๊บนึงนะครับเนาะ เพราะว่าพอดีเตรียมมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะนี่ก็เตรียมมาเท่าที่ได้เห็นนี่แหละครับเนาะ ส่วนไปที่กีฬามวยเจ็ดสีครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับโอ้โห ชกกันห้าห้ายกแต่ชกกันสี่ยกครับกรรมการให้คะแนนนะครับเนาะให้นำชัยแล้วเป็นฝ่ายชนะแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมครับไปประท้วงนะครับเนาะไปคุยกับ กรรมการ ในสนามก็บอกว่ามันยังชกไม่ครบห้ายกเลยนะครับนี่ครับเอาเลยครับ สร้างคดีเด็ดอีกแล้วนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ รู้สึกว่ากรรมการนี่ ชื่อสมคิดแหละอย่าลืมญาติครับเห็นในโซเชียลก็อันนี้ผมแสดงความคิดเห็นครับเห็นในโซเชียลก็บอกว่า สมคิดอย่าลืมยกนะครับเนาะโอ้โหหายไปยกหนึ่งนะครับยกห้าครับ นี่ครับก็ทุกอย่างมันก็มีการตัดสิน ผิดพลาดได้นะครับทุกอย่างก็ต้องให้กันนะ ให้อภัยกันนะแต่ก็อย่าให้มันมากเกินนะครับเนาะนี่ครับแต่ช่องเจ็ดนี่มีอะไรแปลกๆมาเรื่อยเลยนะครับเนาะ เนาะบางทีตัดสินก็บางที อันนี้ผมแสดงความคิดเห็นนะครับในแง่ผมก็ดูทุกกีฬานะครับเนาะแต่ก่อนก็มีการตัดสินค้านสายตาบ้างนะครับเนาะนี่ครับมวยช่องเจ็ดในสมัครเขาจะทำกันยกสามยกสี่ยกห้าครับบางทีก็ทำแค่กันสองยกนะครับเนาะยกหนึ่งยกยกสองนี่ก็เต้นไปมานะครับเนาะยกห้านี่ก็ใครใครคะแนนนำก็ไม่เอาแล้วนะครับเนาะ พากันวิ่งรอบไปทีเนี่ยมันคือมันไม่สนุกนะครับช่วงหลังนะครับเนาะ เนาะ สู้ตอนนี้ก็บางคนก็จะหาไปดูวันแชมเปี้ยนชิพหรือว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส น่ะมวยเนี่ยไอ้พวกสามยกเนี่ยพวกเนี่ยมันจะสนุกกว่านะครับเนาะชกได้ดุดันนะครับเพราะว่าคนไหนชกมวยเต้นนี่เขามีการตัดแต้มด้วยนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวไปจ่ายค่าตรงค่าตัวนี่ แบบนี้ก็ดีนะครับเนาะมันจะให้มวยชกสนุกนะครับเนาะไม่ใช่ ชกกันห้ายกยกสี่คะแนนนำนี่ก็ไม่เอาแล้วครับพากันมาเต้นรอบเวทีเลยครับ สนามมวยครับไม่ใช่สนามนักวิ่งมาราธอนนะครับแล้วนี่ครับเนาะ ในแง่ผมเป็นแฟนกีฬากีฬานะครับเนาะนี่ครับ เนาะนี่ครับถ้าเกิดมวยบางทีชกไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรประมาณนี้กรรมการตัดสินไม่ค่อยดีเนี่ยมันมันก็จะทำให้กระแส การดู อะไรประมาณนี้มันก็คือจะลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ครับก็ฝากไปด้วยครับเนาะการตัดทรงตัดสินอะไรพวกเนี้ย ว่ามันครบยกไหมอะไรประมาณนี้เราคือเราต้อง ต้องดูดีๆนะครับเนาะนี่ครับเราเป็นกรรมการนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ครับ เนาะทุกช่องฝากไปด้วยนะครับเนาะอันนี้ผมแสดงความคิดเห็นนะครับในแง่ของการกรรมการนะครับเนาะการตัดทรงตัดสินก็ให้มันโอเคอยู่นะครับเนาะ ไม่ไม่ต้องอยู่จุดๆนะครับเนาะผมไม่อยากพูดนะครับเนาะ เหมือนกับมวยเด็กเส้นอะไรไหมเนี่ยมันมันมีอยู่นะครับแต่มันแต่มันไม่ได้ครับเราต้องตัดสินเป็นไอเป็นไอเป็นกลางด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ครับพอดี เขาอยากให้ผมวิเคราะห์อาร์เซนอลเจอกับแมนยูที่อาร์เซนอลแพ้แมนยูนะครับนะ ผมว่าอาร์เตต้านะครับนะอันนี้ผม อันนี้ตามความที่เห็นผมครับผมว่าอาร์เตต้าก็น่าจะลองนะครับ นักเตะที่ซื้อมาใหม่ครับดีแคนไลท์หรือว่า อะไรประมาณนี้ครับเนาะแล้วก็ทิมเบอร์ประมาณนี้แหละทดลองเทคนิคอะไรบางอย่างนะครับเนาะนี่ครับแต่ลูกเกมก็เล่นกันสูสีครับแต่บอลเป็น ไม่ใช่บอลมันเป็นบอลอุ่นอุ่นเครื่องครับ pre-season นะครับไม่คิดอะไรมากมายนะครับเนาะ นี่ครับก็แพ้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ต้องมาดูของจริงในลีกนี่ครับเดือนสิงหานี่นะครับเนาะเจอกันนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันวันไหนครับระหว่างแมนยูอาร์เซนอลนะครับเนาะ แต่ปีนี้ผมว่ามันนะครับ ทั้งแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีวิลลุมวิลล่านี่ก็ได้ตัวดีไปหลายคนครับ ได้เปาโตเลสมาด้วยนะครับนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ได้อะไรโบริกิอะไรอะไร อะไรผมจำชื่อเขาไม่ได้ขออภัยด้วยครับอะไรกิกกี้นี่แหละครับเนาะนี่ครับ เนาะน่าจะย้ายมาจากแถวสเปนว่าเยอรมันนี่แหละเนาะ นี่ครับ นิวคาสเซิลก็น่ากลัวครับก็ได้ไปเอากองหลังของเลสเตอร์นะครับ เอ่อ ไอไอเชอรี่บานนะครับนะค่าตัวก็อยู่ประมาณน่าจะไม่เกินสี่สิบล้านปอนด์นะครับเนาะนี่ครับ ไอเชอรี่บานนี่ก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับเนาะพอดีนิวคาสเซิลทีมเงินถุงเงินถังครับก็สอยไปนะครับเนาะนี่ครับเนาะ ปีนี้นิวคาสเซิลฟอร์มก็น่าจะ เพราะว่าก็น่าจะติดหนึ่งในสี่ในห้าอยู่นะครับน่าจะไม่แผ่วครับนิวคาสเซิลเสริมตัวดีมาหลายตัวเลยนะครับเนาะโทษนะครับผมเรียกเป็นตัวก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะนี่ครับเสริมนักเตะมาหลายคนเลยนะครับเนาะนิวคาสเซิลนะครับเนาะ ก็เสริมทุกทีมละทีมที่ว่ามีเงินนะครับเนาะนี่ครับไบรตันก็รู้สึกว่าเสริมน้อยนะครับแต่เขาจะดันดาวลงในรุ่งเขาขึ้นมาแทนนะครับเนาะ ขายแม็กอลิเตอร์ไปนะครับเนาะนี่ครับให้ ให้ลิเวอร์พูลไปนะครับเนาะคือเขาไม่ค่อย สะทกสะท้านครับสำหรับทีมไบรตันนะครับเนาะเหมือนกับถ้าเปรียบเสมือนบอลฮอลแลนด์ก็ไบรตันก็ได้คือไอ้แจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับคือปั้นขายปั้นขายนะครับเนาะนี่ครับมันก็เซาแธมป์ตันครับคือเขาไม่ซีเรียสนะครับ มันก็ว่าทีมแมมมองของเขาเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเนาะนี่ครับเนาะ นี่ครับแต่เซาแธมป์ตันปีนี้รู้สึกว่าตกชั้นไปนักเตะที่จะย้ายขึ้นมาก็ไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่นะครับเนาะตัวยิงฟรีคิกของเซาแธมป์ตันอะ อะไร จำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าผมไม่ใช่แฟนบอลเซาแธมป์ตันด้วยนะครับนะ มันอยู่ตรงนี้ครับลืมนะครับเนาะนี่ครับ ยิงแมนยูนี่สุดยอดเลยนะครับนะนี่ครับ แต่ก็เงียบไปนะครับนะเห็นว่าเห็นว่าลิเวอร์พูลก็อยากได้แต่ข่าวก็หายไปเลยนะครับนะคงไม่เอาแล้วนะครับนะ นี่ครับ ลิเวอร์พูลก็ นะครับตอนนี้แต่ละทีมก็จะมีการดันนักเตะขึ้นนะครับแต่ฟอร์มที่อุ่นเครื่องตอนนี้คือเชลซีก็ฟอร์มกลับมาแล้วนะครับเนาะ โดยเฉพาะมูดิตนี่นะครับเนาะสุดยอดเลยนะครับเนาะเห็นนะครับ ทั้งจ่ายทั้งยิงเลยนะช่วงนี้นะครับเนาะนี่ครับแฟนสิงโตน้ำเงินครามก็รอลุ้นครับปีนี้ครับ เปิดซีซั่นเจอลิเวอร์พูลเลยนะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับเนาะนี่ครับเนาะ นี่ครับ ส่วนแฟนลิเวอร์พูลนี่ก็ยังเพื่อนผมก็ยังโม้เหมือนเดิมนะครับนะนี่ครับผมก็บอก สงครามมันยังไม่เริ่มครับเขาบอกว่าปีนี้จะเอากี่ศูนย์ครับเจอลิเวอร์พูลครับเนาะแฟนแมนยูก็ต้องคิดเอานะครับเนาะปีแล้วเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับปีนี้ก็ต้องดูนะครับเนาะสถิติมันก็มีไว้ทำลายนะครับเนาะนี่ครับเนาะต้องดูครับ ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นไม่ใช่พัฒนาลงนะครับเนาะ เนาะ สิ่งที่เคยแพ้แล้วเจออีกจะแพ้อีกมันก็คงเป็นไปไม่ได้อาจจะแพ้แต่แพ้น้อยก็ได้แต่มันยังไม่แต่สงครามยังไม่เริ่มก็ต้องดูนะครับเนาะนี่ครับ เนาะแฟนลิเวอร์พูลก็ตั้ง ก็ก็รู้อยู่ครับชอบโม้ครับเนาะนี่ครับเนาะ ถ้าเกิดชนะนี่โอ้โหโลกไม่สงบแน่นอนครับนะเดี๋ยวดูครับเปิดซีซั่นใหม่ได้เจอกันนะครับแดงเดือดนะครับเนาะนี่ครับ ไม่รู้เดือนอะไรครับมันยังอีกอีกตั้งเดือนหนึ่งนะครับนะนี่ครับ โอ้ไม่ถึงแล้วครับอีกประมาณสักครึ่งเดือนนะครับนะ ก็จะเตะประมาณกลางเดือนสิงหานะครับนะพรีเมียร์ลีกครับก่อนก่อนจะเตะก็ยังมีบอลถ้วยการการกุศลก่อนนะครับคอมมูนิตี้ชิลด์นี่นะครับเนาะ น่าจะเป็นไอ้แมนซิเจออาร์เซนอลหรืออะไรประมาณนี้นะครับเนาะเอาแชมป์บอลถ้วยครับแต่ปีแล้ว แมนซีกวาดสามแชมป์เลยครับก็ต้องเอาทีมรองแชมป์นั่นแหละครับเนาะ นี่ครับก็ต้องดูครับ จะออกมารูปไหนนะครับเนาะนี่ครับ ปีหน้าเนี่ยปีที่จะเริ่มเตะเนี่ยผมว่าแมนซีก็ยังเป็นเต็งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเนาะ เขาก็ซื้อนักเตะน้อยนะครับแต่นักเตะที่มีอยู่เนี่ยก็ ล้นทีมอยู่แล้วนะครับเนาะไม่สะทกสะท้านนะครับเนาะนี่ครับ เห็นบอกว่าจะบาเอาเอ็มบัปเป้ครับก็ต้องดูนะครับโอ้โหถ้าไปเอาเอ็มบัปเป้มานี่ รับรองครับสงสัยกวาดหมดทุกถ้วยเลยนะครับเนาะนี่ครับ มีกี่ถ้วยสงสัยแมนซีกวาดหมดเลยครับเนาะสโมสรโลกอะไรพวกนี้ครับเนาะเอาหมดเลยนะครับเนาะอันนี้ผมล้อเล่นนะครับเนาะ ฟุตบอลครับมันไม่ใช่หนังการ์ตูนนะครับน่าจะได้เอาทุกถ้วยนะครับเนาะ เนาะนี่ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่เข้ามา ชมผมไลฟ์สดครับมาคอมเมนต์คอมเมนต์ถามได้นะครับข่าวกีฬากีฬาทั่วไปนะครับผมก็ดูทุกข่าวนะกีฬา ผมไม่เน้นเฉพาะฟุตบอลครับเนาะมวยบาสอะไรพวกนี้ผมก็ ดูมาผ่านๆแต่ผมไม่ได้เอามาเสนอนะครับเนาะ เนาะนี่ครับ กอล์ฟเกิบเนี่ย นะครับเทนนงเทนนิสนะครับเนาะนี่ครับ ถ้ามีข่าวที่ว่า ทำให้แฟนบอลเออแฟนกีฬากีฬาดีใจผมก็จะเอามาเอามาเล่าให้ฟังถ้าเกิดตกรอบนี่ผมก็ไม่อยากเอามาเล่านะครับเนาะส่วนแบดเบิร์ดนี่กอล์ฟเกิบนี่ตอนนี้ก็ฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะครับเนาะก็ติดอันดับอยู่ครับติดหนึ่งในยี่สิบอะไรประมาณนี้แหละนะครับเนาะ เนาะรู้สึกว่าปีนี้นักกีฬากอล์ฟหญิงของไทยก็รู้สึกว่าฟอร์มตอนแรกก็มาดีก็ช่วงหลังก็ฟอร์มแผ่วๆไปนะครับเนาะนี่ครับ พูดถึงนักกีฬาเราก็ต้องมีฟอร์มก็มีขึ้นมีลงนะครับเนาะ นี่ครับส่วนที่ ที่จะกลับมาเล่นก็คือน้องซาร่านะครับเนาะนุสราต้อมคำเขาเห็นบอกว่าจะกลับไปเล่นที่ ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกานะครับเนาะ ก็จะหันกลับมาเล่นอีกแล้วนะครับเนาะก็ไม่เป็นไร ยังเล่นได้อยู่ก็เล่นไปนะครับเนาะ เนาะเล่นไม่ใช่เล่นฟรีครับได้เงินด้วยนะครับเนาะนี่ครับเนาะน้องซาร่านะครับเนาะ ส่วนแฟนบอลครับเออส่วนนะส่วน แฟนวอลเลย์บอลครับก็อยากให้มีการเอาโค้ชต่างชาติมาคุมทีมหญิงบ้างเหมือนกับของผู้ชายครับที่ว่าโค้ชเกาหลีมาทำทีมแป๊บเดียวครับเนาะพาทีมไทยคว้าแชมป์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องดูนะครับเนาะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ย ผมแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ยตัวเล็กนะครับเนาะมีสูงสูงก็มีกี่คนนะครับเนาะ ผมเคยพูดแบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับเนาะต้องเข้าใจนะครับเนาะ ไปเจอยุโรปนี่งานคือจะเอาชนะเขานี่ยากมากเลยคือต้อง top form จริงๆครับเนาะลูกทรงลูกเสิร์ฟเนี่ย ลูกเสิร์ฟของไทยก็บางทีก็เสิร์ฟก็เสียเยอะนะครับเนาะลูกเสิร์ฟเนี่ยเป็นบางคนผมไม่อยากบอกชื่อนะครับทุกคนที่เคยดูวอลเลย์บอลก็น่าจะเห็นนะครับเนาะใครที่ว่าเสิร์ฟไม่ค่อยดีนะครับเนาะนี่ครับ ต้องเสิร์ฟผ่านแล้วต้องให้คู่ต่อสู้รับยากนะครับไม่ใช่ขอเอาแค่ผ่านมันก็ไม่ได้นะครับนั่นนี่ครับเนาะนี่ครับก็ฝากสมาคมวอลเลย์บอลนะครับนะ ต้องคัดดาวรุ่งตัวรุ่งสูงครับอย่างน้อยต้อง เมตรแปดเมตรเก้านู่นนะครับเนาะนี่ครับต้องเน้นสูงๆไปก่อนนะครับเนาะนี่ครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาฝึกเอานะครับเนาะ ถ้าแบบถ้าเกิดเราไม่คัดมาเอาแบบเล่นดีแล้วพวกเนี้ยมันก็ชนะเขายากครับเนาะนี่ครับมันก็ตกไปมันก็เจอกำแพงนี่ครับอันนี้ผมแสดงความเห็นครับในแง่วอลเลย์บอลทีมหญิงนะแต่ของผู้ชายนี่ไม่ต้องพูดถึงครับตัวสูงทุกคนนะครับนะเฉลี่ยแล้วนะครับนะสู้ต่างชาติได้ครับเห็นไหมครับอย่างนั้นโค้ชเกาหลีเขาคงทำทีมไทยไม่ชนะนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคเทคนิคการเล่นครับนะเพราะว่ารูปร่างเราของผู้ชายเนี่ย ไปเจอต่างชาติเราก็ไม่ค่อยเสียเปรียบเขาเท่าไหร่นะครับนะแต่ของผู้หญิงนี่คือ มันจะมีสูงไม่เกินสองสามคนนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ครับ ต่างชาตินี่เขาบล็อกเรานี่คือเขาไม่ต้องคือเขาไม่ต้องกระโดดเลยครับแค่ขย่งขย่งไปเท้านี่เดียวบางทีบางคนก็ไม่ขย่งนะครับแค่ชูมือนี่มันก็เลยเน็ตแล้วนะครับเนาะนี่ครับนี่ผมแสดงความเห็นในแง่ของทีมวอลเลย์บอลทีมหญิงนะครับเนาะนี่ครับเนาะแต่ผมก็ดูนะครับนะแต่ กีฬามันก็มีแพ้มีชนะนะครับนะเราไม่ต้องไปคอมมงคอมเมนต์อะไรประมาณนี้แหละถ้าเราดูกีฬาเป็นก็ จะไปคอมเมนต์ที่อะไรที่ว่ามันน่าเกลียดนะครับเนาะนี่ครับเนาะถ้าเก่งจริงเราต้องไปเล่นเองเลยนะครับเนาะนี่ครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับไอ้พวกเกมคีย์บอร์ดนะครับเนาะ เนาะฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ ตอนนี้มีทุกกีฬานะครับเนาะชนะก็หวานเจี๊ยบถ้าแพ้นี่ก็โหมีทุกรูปแบบเลยนะครับเนาะไม่รู้จะร้องเพลงอะไรให้ฟังเลยนะครับเนาะนี่ครับที่ผมพูดไปนี่เดี๋ยวผมก็จะไปร้องเพลงในแอป วีซิงต่อนะครับเนาะ คนเราก็มี แบบความชอบแตกต่างกันนะครับเนาะนี่ครับเนาะ ผมนี่ก็ เล่นเอาทุกอย่างครับยกเว้นสุราเมรัยไม่เอาเลยนะครับเนาะ เนาะสิ่งไหนที่ว่าไม่มีประโยชน์นี่ผมไม่ค่อยเห็นไม่เอาเลยนะครับเนาะ จะทานก็นอกจากงานสังสรรค์งานมงคลโต๊ะตรงโต๊ะจีนเนี่ยกินเพื่อเป็นกระสายเป็นอะไรพวกเนี่ยเป็นพิธีประมาณนี้แหละแต่อยู่แบบนี้ก็ก็ไม่เอาเลยนะครับเนาะ ให้ฟรียังไม่เอาเลยนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ครับฝากไว้เลยครับใครจะเป็นนักดงนักดื่มนะครับนะเลิกได้ก็เลิกครับช่วงนี้มันแพงนะครับนะ นี่ครับเด็กต่างนายกตอนนี้ก็ยังไม่ ยังไม่ได้เป็นนะครับนะ ดูการเมืองไทยแล้วมันปวดหัวนะครับนะ งงนะครับนะ นี่ครับคนไทยบางคนนี่เขาไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้วนะครับนะ ถ้าถ้าเขามีเงินเนี่ยผมว่าเขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศอีกแล้วนะครับนะก็มีประเทศเดียวในโลกนะครับนะ เนาะนี่ครับ เดี๋ยวพูดกันเมืองสักนิดหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับก็มีก็น่าจะมีประเทศเดียวในโลกนี่แหละที่เลือกตั้งเสร็จคนเขาลงคะแนนไปเก็บสามสิบล้านครับ ยังคะแนนยังไม่เอกฉันท์นะครับเนี่ยสมองครับนะไม่รู้เอาอะไรมาตัดสินนะครับนะนี่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องการเมืองการเมืองนะครับนะ เนาะนี่ผมแสดงความคิดเห็นในแง่ของประชาชนที่เสียภาษีคนหนึ่งนะครับนะฝากไว้ด้วยครับทำอะไรก็ใช้สมองหน่อยนะครับเนาะ เราก็เห็นประโยชน์ของประเทศชาติครับอย่าเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับเนาะทุกวันนี้มีแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับเนาะนี่ครับเงินนั่นนะครับเนาะทุกวันนี้นะครับมันซื้อได้ทุกอย่างครับนะเห็นผิดเป็นชอบนะครับ ชี้ไม้เป็นไม้ชี้นกเป็นนกอะไรประมาณนี้แหละเนาะ คือเขาชี้อะไรก็ต้องไปตามนั้นอันนี้มันไม่ได้นะครับเราต้องมองความถูกต้องด้วยนะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะแต่ละคนนี่อายุก็ เนาะแต่ละคนนี่อายุก็ใกล้ใกล้ ใกล้จะเข้าที่แล้วนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ เนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ครับก็ขอให้มันจบเลยครับไม่ต้องรอถึงสิบเดือนนะครับโอ้โหสิบเดือนถ้าเกิดรออีกถึงสิบเดือนครับประเทศชิบหายหมดแล้วนะครับโทษนะครับผมอาจจะพูดคำหยาบก็ต้องพูดคำแบบนี้แหละครับนะมันสมควรแล้วนะครับนะ นี่ครับ โจรก็เยอะโรงงานก็ย้ายหนีหมดแล้วนะครับนะเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าดูแล้วประเทศนี่จะไปไม่รอดแล้วประมาณนี้แหละนะ เขาเขาเขาพูดถึงนักลงทุนต่างชาติเขามาลงทุนเขาต้องการกำไรเขาไม่ใช่มามามาทำเข้ามาลงทุนแล้วขาดทุน เขาคงไม่มานะครับเนาะเห็นไหมครับมีการย้ายฐานผลิตอะไรเป็นบางบริษัทไปแล้วนะครับเนี่ยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะเรื่องการเมืองการเมืองนะครับเนาะ คนที่จบสูงๆนะครับเนาะก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับไม่ใช่ทำตัวเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ นี่ครับเงินทองเป็นสิ่งนอกกายครับตายไปก็เอาไปไม่ได้นะครับเนาะ ฝากไว้แล้วเวรกรรมนะครับนะฟ้ามีตาอยู่นะครับเขามองอยู่นะครับ ว่าคุณทำอะไรไว้นะครับเนาะ นะนี่ครับประชาชนนะครับทั้งเก็บเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะครับเนาะต้องมาเดือดร้อนก็เพราะคนไม่กี่คนนี่แหละครับเนาะนี่ครับเนาะต่างประเทศนี่เขาเลือกตั้งเสร็จคือจบแล้วนะครับเนาะ ทำได้ก็ทำไปทำไม่ได้เขาก็ลาออกเองครับเขาต้องมีสปิ เขาต้องมีสปิริตนะครับเหมือนกับกีฬานี่ครับเขาเขาไม่ได้โง่นะครับเนาะนี่ครับก็ฝากเลยครับเนาะ บางคนอยู่มาแปดเก้าปีครับมีอะไรให้ไปชิ้นเป็นอ่านบ้างครับ อ้างนู่นอ้างนี่ครับอ้างแต่อดีตครับ แต่ present นี่ครับไม่เคยพูดถึงเลยนะครับเนาะแล้วก็ future ด้วยนะครับเนาะก็ฝากไว้นะครับเนาะบางทีผมพูดแบบนี้เขาอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องครับ present ก็คือปัจจุบันนะครับ future ก็คืออนาคตนี่ครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับเนาะเราต้องมองถึง future ของเรานะครับเนาะลูกหลานของเรานี่แหละ ว่า future เนี่ยพวกเนี้ยเขาจะอยู่กันยังไงจะพัฒนาประเทศยังไงครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ รุ่นพวกเราเนี่ยห้าหกสิบปีนะครับแป๊บเดียวก็เข้าโรงแล้วครับพูด พูดภาษาชาวบ้านนี่ขอขอพูดหน่อยนะครับเนาะ เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ดูแล้วมัน สงสารประชาชนตาดำๆนะครับคนหาเช้ากินข้าวนี่แหละเนาะโอ้อุตส่าห์ไปเลือกตั้งกับวงกับบ้านเสียค่าน้ำมันค่าน้ำมันนี่ครับเนาะ กับอีกคนหนึ่งครับเลือกตั้งเสร็จจบไปเข้า ไปเข้านะครับว่าที่นายกครับ บางคนก็งดออกเสียงบางคนก็ไม่มาครับ สมองครับนี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ คนที่เคยเป็นมาแล้วหรือว่าเคย คนที่ครบวาลงวาระที่ว่าปลดกระทรวงเกษียณนะ ทำไมเขาถึงออกมาพูดครับ ก็เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขารู้หมดแล้วครับ รู้ไส้รู้พุงหมดแล้วนะครับเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันที่สิบเจ็ดก็คือให้มันรู้เรื่องกันเลยนะครับเนาะเนาะ ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องการเมืองการเมืองครับ ขอพูดพอหอมปากหอมคอพอนะครับเนาะ เนาะ เราก็เป็นคนเสียภาษีนะครับเนาะให้พวกเนี่ยพวกจุดๆนี่นะครับเนาะ สองร้อยห้าสิบคนนี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ เงินเดือนก็ไม่ใช่ถูกๆก็เป็นแสนครับต่อคนนะครับเนาะคิดดูครับ ถ้าเอาไอ้พวกนี้จบหมดวาระนะครับเนาะเงินตรงนี้เอามาช่วยพัฒนาประเทศชาติเอาไปช่วยคนยากคนจนเนี่ยได้อีกตั้งเยอะแยะเลยนะครับเนาะจะทำโครงการอะไรก็ได้เป็นพันๆล้านนะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับเนาะนี่ครับ เนาะ เรื่องการมองการเมืองก็พูดพอหอมปากหอมคอพอนะครับเนาะ เนาะโอเคนะครับเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมผมไลฟ์สดด้วยนะครับเนาะขอบคุณจริงๆนะครับเนาะ ก็อาจจะนานๆก็จะเจอกันทีครับ ผมไลฟ์สดนี่คือมีทุกเวอร์ชั่นนะครับเนาะ หวาน หวานมันเค็มเผ็ดเปรี้ยวมีหมดเลยนะครับเนาะสุดท้ายด้วยข่าวที่มันเครียดๆหน่อยครับแต่เราก็อย่าไปใส่ใจมันเยอะนะครับนะคุยกันได้ครับแต่ไม่ต้องไปใส่ใจมันเยอะครับเนาะ เดี๋ยวมันก็จบเองนะครับมันก็ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีบทละครมาแล้วนะครับนะ ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับเนาะไม่อยากพูดเยอะครับเนาะ เดี๋ยวก็ติดตามเอาครับเนาะ มันกับละครเนี่ยมันก็ต้องมีเป็นตอนครับตอนหนึ่งตอนสองตอนจบตอนอวสานมันต้องมีครับมันต้องมีจุดไคลแม็กซ์ของมันนะครับเนาะนี่ครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับเอาไปเจอกันโอกาสหน้านะครับเนาะสุดท้ายนะครับ ร้อนต้องไปอาบน้ำอาบน้ำอยากมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงก็ต้อง งดดื่มนมดื่มเหล้าด้วยนะครับเนาะ อยากมีพลานามัยสุขภาพพลานามัยแข็งแรงก็ต้องเล่นกีฬากีฬานะครับเนาะนี่ครับเหล้ายาเนี่ยถ้าเกิดเราลดไม่ได้ต้อง ลดปริมาณลงให้มันน้อยลงนะครับเนาะ มันก็จะทำให้เงินในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเนาะก็ฝากไปด้วยนะครับเนาะโอเคนะครับขอบคุณครับพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกแล้วนะครับ แจ๋ว